สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Panichannel วันนี้เราอยู่กันในช่วง Minisize ร้านจิ๋ว สืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วค่ะทุกคนเราซื้อเนี่ยเลโก้มา สาม กล่องด้วยกัน ซึ่ง สาม กล่องนี้เนี่ยเราได้ต่อไปแล้วกล่องหนึ่งนั่นก็คือร้านไก่ทอดนั่นเอง และเราเนี่ยยังเหลืออีก สอง กล่องด้วยกันนั่นก็คือร้านพิซซ่าแล้วก็ร้าน Hamburger แต่วันนี้เนี่ยเราจะหยิบยกร้าน Hamburger มาต่อกันก่อนนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะจับเวลาด้วยว่าเราจะใช้เวลาต่อร้าน Hamburger เนี่ยกี่นาทีค่ะทุกคน
Minisize ร้านจิ๋ว
และนี่ก็คือร้าน Hamburger ที่เราจะนำมาต่อกันในวันนี้นะคะทุกคน ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีแล้วอีกอย่างเนี่ยร้านนี้เนี่ยเขาชอบลดเฟรนช์ฟราย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไปหาซื้อกินกันได้ค่ะ กลับมาต่อที่กล่องก็คือในกล่องเนี่ยเวลาถ้าเราต่อเสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกเหมือนเดิมเลยว่าเราเนี่ยจะสามารถเห็นด้านหลังได้ แล้วก็มีคู่มือในการต่อและกล่องนี้เนี่ยมีจำนวนชิ้นทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้นบวก ซึ่งก็ไม่ได้เยอะมาก เดี๋ยวไปแกะดูค่ะว่า ในกล่องเนี่ยจะมีกี่ถุง
Minisize ร้านจิ๋ว
และนี่ก็คือเลโก้สามถุงที่อยู่ในกล่องนี้ค่ะทุกคน แล้วก็มีหนึ่งคู่มือ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าว่าในแต่ละถุงเนี่ยหน้าตาเลโก้เนี่ยจะหน้าตาแปลกๆเหมือนของเลโก้ไก่ทอดหรือเปล่า อืม ถุงแรกมาก็มีสติกเกอร์เลยค่ะทุกคน นี่อันนี้เป็นสติกเกอร์ที่จะเอามาติด แล้วก็มีบรรดาบานกระจกทั้งหลายทั้งแหล่นี่ค่ะ ถุงนี้ก็มีต้นไม้ มีอิฐที่เป็นรูปเหมือนครั้งที่แล้วเลยเห็นไหมทุกคน นี่มันจะเป็นลายอิฐ นี่คือชิ้นสุดท้ายชิ้นที่สาม นี่ถุงที่สามก็เป็นแผ่นใหญ่ๆน่าจะเป็นช่วงของฐานค่ะ ก็ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปจับเวลาว่าเราจะใช้เวลาในการต่ออันนี้กี่นาทีแล้วก็ไปต่อกันเลยค่ะ
Minisize ร้านจิ๋ว
มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ซึม เปิดมา มาค่ะ เราจะเริ่มจับเวลากัน จับเวลาแล้วนะ ไปเราจะใช้เวลากี่นาที เริ่มแรกเลยคือเราจะเริ่มจากการปูพื้นก่อนเลยค่ะทุกคน ต่อมาด้วยการก่ออิฐค่ะ นี่เราก็ได้โต๊ะได้เก้าอี้เซตแรกของร้านมาแล้วค่ะนี่นี่และนี่ก็คืออันที่เราพูดถึงในคลิปที่แล้ว นี่นั่นก็คือตัวที่เชื่อมต่อของแต่ละอัน สังเกตว่าแต่ละฐานทุกอันเนี่ยจะมีรูตรงกลางหมดเลย นี่เอาไว้ต่อก็ติดไว้ ติดกระจกปุ๊บ ต่อกลับด้าน นี่ก็คือใส่แผ่นใสๆเป็นกระจก นี่แล้วเราก็ได้ชั้นแรกมาแล้วค่ะทุกคน นี่ก็คือชั้นแรกของเรา แต่ก็ยังไม่ได้ใส่อะไรตรงนี้ก็คือปูพื้นเสร็จแล้ว ใส่กระจกแล้วมีประตูแล้ว ไปค่ะ ไปต่อกันที่ชั้นสองกันเลย ตอนนี้หมดไปหนึ่งหน้ากระดาษแล้วค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่หน้าที่สองแล้วเวลาก็ยังดำเนินต่อไปตอนนี้ สิบห้านาทีแล้วนี่ สิบหกนาทีแล้วไป นี่แล้วนี่ก็คือเป็นเหมือนแบบกำแพงกระจกนี่กำแพงแก้วนี่ถึงเวลาการติดสติกเกอร์กันแล้วค่ะทุกคนเห็นไหมเอ่ยนี่ตัว M แล้วก็จะติดลงไปในแผ่นใสๆนี้แต่นี่ยังมีลูกศร welcome ก็เดี๋ยวไปดูว่าจะต้องติดที่ไหนเดี๋ยวติดตัว M ก่อนดีกว่าค่ะ บอกเลยว่าพลาดแล้วพลาดเลย เล็งค่ะนี่ได้แล้วค่ะทุกคนได้ตัว M แล้วแล้วก็ติดเลย ได้เวลาปิดฝาชั้นบนแล้วค่ะทุกคน ตัวปล่องไฟนั่นเอง เอ้ยที่ดูดควันเหรอหรือว่าเรียกว่าอะไร นี่เราปูหลังคาเสร็จแล้วเราก็มาปลูกต้นไม้กันค่ะทุกคนปึ๊บ นี่เสาไฟมาอีกแล้วค่ะทุกคน มีอยู่ทุกร้าน ทุกคนสติกเกอร์ welcome ที่ว่านี่ก็คือติดอันนี้อะคือมันเล็กมากอะเล็กแบบเล็กมากจริงๆดูดิ โอ้โหจะติดตรงไหมเนี่ยชีวิตพอใช้ได้ นี่ได้แล้วค่ะป้าย welcome จิ๋วของเรา เย้นี่ก็ครบแล้วค่ะทุกคนนี่เราเสร็จแล้ว
Minisize ร้านจิ๋ว
นี่ก็คือร้านแฮมเบอร์เกอร์ที่เสร็จแล้วค่ะทุกคนคือรายละเอียดดีมากเนี่ยเดี๋ยวหมุนให้ดูทีหนึ่ง นี่ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากด้านหน้าก่อนเลย ด้านหน้าเนี่ยถ้าชั้นแรกเนี่ยเขาก็จะมีมีโต๊ะมีเก้าอี้ แต่ว่าไอ้เขียวๆถังอันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นถังขยะหรือว่าเป็นต้นไม้นะน่าจะเป็นถังขยะแหละ แล้วก็มีโคมไฟเหมือนกันที่แล้วเลย แล้วก็มีนี่มีป้าย welcome ด้วยค่ะทุกคน ก็ขยับมากันที่ชั้นสองที่ชั้นสองก็จะมีเป็นเหมือนคล้ายๆกับตะแกรงน่าจะเป็น feel แบบว่าตะแกรงกันนกหรือว่าอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่าอาจจะตกแต่งสวยงามอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีต้นไม้เพิ่มความสีเขียวๆขึ้นมา แล้วก็มีบล็อกแก้วค่ะทุกคนเป็น feel เหมือนแบบว่าคล้ายๆกับกระจกใสที่สามารถมองเห็นถึงข้างในได้ ก็จะมีโลโก้แปะเอาไว้ มาดูที่ด้านข้างค่ะ นี่ด้านข้างก็จะมีกระจกลายอิฐเหมือนกับร้านไก่ทอดที่เราเคยต่อไปแล้วเลย มาดูกันที่ด้านหลังดีกว่า นี่ ด้านหลังที่เขาบอกว่าจะมองเห็นทางด้านใน ด้านในเนี่ยก็จะมีเป็นชุดโต๊ะเก้าอี้ทั้งสองชั้นเลยทั้งชั้นหนึ่งชั้นสองก็จะมีสองชุดด้วยกัน แล้วก็เคาน์เตอร์สั่งอาหารนี่มีเหมือนกันนะนี่ แล้วก็นี่อันนี้มีตะแกรงด้วยเป็นเหมือนน่าจะเป็นตะแกรงกันนกหรือเปล่า กันใบไม้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็อันนี้เลยค่ะทุกคน เป็นอันที่ไม่ว่าจะเลโก้ร้านไหนก็ตามจะมีอันนี้มาเพื่อเอาไว้เชื่อมต่อกับร้านอื่นๆ อันนี้ก็คือทั้งหมดของร้านแฮมเบอร์เกอร์ของเราค่ะ และที่สำคัญนี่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 ลืมบอกไปแล้วคือ เราใช้เวลาในการต่อไปทั้งหมด ยี่สิบหก นาทีกับอีก หก วินาที ก็พอใช้ได้เนาะก็ไม่ได้นานมาก ถือว่าค่าเวลาในการทำอย่างอื่นได้เนาะทุกคน
Minisizeร้านจิ๋ว
และนี่ก็คือร้านที่สองของเราค่ะทุกคนนั่นก็คือร้านแฮมเบอร์เกอร์นั่นเอง ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมค่ะทุกคนเรายังเหลือร้านพิซซ่าอีกหนึ่งร้านยังไงก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย